สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมางวดนี้มาช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ มาดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ วันนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่งท้ายปีนี้ด้วยสูตรเดิมนะครับ ที่ว่าใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับ แล้วลองไปคำนวณดูนะครับ ว่าสูตรนี้ย้อนหลังดูว่ามีหนึ่งตัวเลขจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สูตรผมก็เหมือนเดิม เพราะงวดที่แล้วว่าจะไม่ได้เขียนเพราะไม่เขียนมาจริงๆครับ เอางวดนี้ก็เอาซะหน่อย เดี๋ยวจะผิดคอนเซปต์นะครับว่าใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับสูตรผม ใช้สูตรนี้ตลอดนะครับ ถ้าใครติดตามก็ขอบคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคนดูอยู่ก็ทำเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับมาทำการบวกกันนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เลขนี้นะครับ โอ้โห แล้วเข้าสูตรผมอีกแล้วครับ ผมบอกไว้เลย นี่ครับ เลขนี้มานี่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้นะครับ มาทำการบวกกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปหลังๆนี้จะทำไวหน่อยเพราะว่าพี่ๆคอมเมนต์มาว่ามันนานเกินนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอาแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็เอาเลขนี้นะครับ นี่กับนี่นะครับ เป็นสูตรนี้ผมใช้มาตลอดนะครับ แล้วไปลองคำนวณดูนะครับว่ามีจริงไหมนะครับ โอ้โห เป็นไงครับแบบนี้ โอ้โห ต้องแบบร้องเลยครับ มาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะคิดยังไงนะครับ แต่บางคนที่เคยดูผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผมจะต้องเขียนเลขอะไรนะครับ โห เลขสวยจริงๆครับงวดนี้ แต่งวดนี้ไม่ได้ไม่ได้ตาม ก็คือเป็นเลขหลวงพ่อคูณอยู่ดีนะครับงวดนี้ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาดูนะ นี่นะครับ แล้วเป็นแบบนี้ผมก็ต้องเน้นแบบว่างวดนี้เอาแบบตรงๆเลยนะครับ ตัวเดียวพอ เอาแบบเน้นๆเลย แล้วก็เดี๋ยวมีเลขตามทั้งปีนะครับ หาซื้อที่ไรไม่เคยได้นะครับ เลขนี้ ไม่เชื่อไปลองดูครับ นี่นะครับ มาแน่ครับ ตัวเดียวครับ นี่นะครับ วันนี้ขอเน้นๆแค่ตัวเดียวนะ เน็ตๆนี่ นี่ ไปครับ ตัวเดียวนะครับ วันนี้นะครับ ดูครับว่าจะมาไหมนะครับ ติดตามดูได้นะครับ แล้วก็เลขตาม สิ้นปี ตั้งแต่ต้นปีจนสิ้นปีครับ เลขนี้ไม่เคยหาซื้อได้ หาซื้อได้แต่ว่า สู้ราคาไม่ไหวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเลข จะโดนใจใครบ้างไหมนะครับ เลขนี้ที่ตามมานะครับ ดูนะครับ น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเลขอะไรที่หาซื้อไม่เคยได้เลย หาซื้อยังไงก็เป็นไงครับ โดนใจใครบ้างไหมครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปึ๊กปึ๊กนะครับ ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าเป็นเลขอะไรนะ แต่ก็ลองดูครับ หาผมหาซื้อไม่เคยจะได้ครับ ไม่รู้เป็นเหมือนกันบ้างไหมครับ ถ้าเป็นก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่า หาซื้อได้ไหมนะครับ นี่ครับ ทั้งปีครับ ยังไม่ออกเลยครับ ผมตามมาทั้งปีเลยครับ นี่ครับ สุดยอดครับ เลขนี้เลขตามทั้งปียังไม่เคยออก <laughs> นะครับ แล้วหาซื้อไม่ได้ด้วยนะ ไม่ออกไม่ว่า หาซื้อไม่ได้ด้วยครับ โอ้โห แซ่บเลย ก็เดี๋ยวอันนี้ให้แบบว่าตัวเดียวแล้วก็หาจับคู่นะครับ หรือว่า อันนี้เลขตามนะครับ ทั้งปียังไม่เคยออก และหาซื้อยากครับ แล้วก็ หรือว่าใครจะรวมกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะว่าตัวเรื่องตัวเลขไม่มีใครรู้นะครับ ว่าจะออกเลขอะไรนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับวันนี้นะครับ ถ้าพูดคลิปนี้พูดไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นสูตรอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ